สวัสดีค่ะ วิทยาศาสตร์กับ KruPrang ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้วิธีการแยกสารผสมนะคะ โดยวิธีการตกผลึกค่ะ เราไปเรียนกันเลยค่ะ ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงการตกผลึกค่ะ การตกผลึกนะคะ หรือ crystallization นะคะ เป็นการแยกของแข็งออกจากสารละลาย โดยทำให้สารละลายอิ่มตัวที่อุณหภูมิสูง จากนั้นก็เย็นลงนะคะ ความสามารถในการละลายก็จะลดลง ตัวละลายที่มีอยู่มากเกินพอ ก็จะแยกตัวออกจากสารละลายที่เป็นผลึกนะคะ หรือที่เรียกว่าคริสตัลค่ะ ค่ะ ผลึกของสารแต่ละชนิดนะคะ ก็จะมีรูปทรงเรขาคณิตที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งจะเป็นสมบัติเฉพาะตัวของสารนะคะ แต่สารบางชนิดก็อาจจะมีรูปร่างคล้ายกันได้นะคะ ทีนี้เรามาดูจากรูปภาพนะคะ รูปของจุลสีนะคะ ผลึกของมันก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ เอ่อ เป็นรูปเหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า ส่วนสามสารส้มนะคะ ผลึกของมันก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เป็นรูปเหลี่ยมเหมือนกันนะคะ ส่วนเกลือแกงผลึกก็จะเป็นรูปเหลี่ยมนะคะ อาจจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ค่ะ ทีนี้รูปของกำมะถันนะคะ ก็จะมีสองรูปนะคะ จะมีกำมะถันผลึกรูปเหลี่ยมกับกำมะถันผลึกรูปเข็ม ก็ให้นักเรียนดูรูปภาพสังเกตความแตกต่างดูนะคะ อันไหนคล้ายกัน อันไหนแตกต่างกัน ทีนี้เราจะมาพูดถึงหลักการนะคะ แยกสารโดยการตกผลึกนะคะ ใช้วิธีเตรียมสารละลายอิ่มตัวที่อุณหภูมิสูง แล้วก็ลดอุณหภูมิลงนะคะ ตัวละลายที่มีอยู่มากเกินนะคะ ความสามารถในการละลายได้ในสารละลายนั้น ก็จะแยกออกจากสารละลายที่เป็นรูปผลึกค่ะ สารที่ละลายแล้วถึงจุดอิ่มตัวก่อนนะคะ แล้วจะแยกตัวออกเป็นผลึกก่อน การแยกสารโดยวิธีนี้นะคะ ก็จะพบในการทำนาเกลือนะคะ โดยการนำน้ำทะเลที่มีสารหลายชนิดนะคะ อยู่รวมกันแล้วนำมาระเหยน้ำออกไป จะได้แคลเซียมซัลเฟตตกผลึกก่อนนะคะ ส่วนโซเดียมคลอไรด์จะตกผลึกในลำดับต่อมานะคะ เพราะแคลเซียมซัลเฟตมีความสามารถในการละลายน้ำได้น้อยกว่าโซเดียมคลอไรด์นั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาสรุปเรื่องของการตกผลึกนะคะ เป็นวิธีการแยกตัวละลายที่มีสถานะเป็นของแข็งออกจากสารละลายที่มีอุณหภูมิสูงนะคะ เมื่ออุณหภูมิลดลงหรือตัวทำละลายระเหยไป จะแยกตัวออกจากสารละลายไปเป็นของแข็งที่มีรูปทรงเรขาคณิตที่เรียกว่าผลึกนะคะ ซึ่งเป็นสารบริสุทธิ์ค่ะ ทีนี้หลักการแยกสารโดยวิธีการตกผลึกนะคะ ก็จะมีอยู่สองข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกก็คือ เตรียมสารละลายที่มีอุณหภูมิสูงแล้วลดอุณหภูมิลงนะคะจนสารละลายนั้นกลายเป็นรูปผลึกค่ะ ข้อที่สองนะคะสารมีความสามารถในที่ละลายน้อยกว่าจะแยกเป็นผลึกก่อนเมื่อน้ำระเหยไปค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะทบทวนกันแค่นี้สวัสดีค่ะ